ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่สามสิบหกดวงวิญญาณคู่บารมีของท่านพระอาจารย์มั่น สิ่งนั้นเกี่ยวกับคู่บารมีของท่านพระอาจารย์มั่นมาตั้งแต่ดั้งเดิม ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าแต่ก่อนที่ยังไม่ถึงธรรมขั้นนี้คู่บารมีที่เคยปรารถนาพุทธภูมิมาด้วยกันแต่สมัยก่อนโน้นก็เคยมาเยี่ยมท่านทางสมาธิภาวนาเสมอ ท่านแสดงธรรมให้ฟังเล็กน้อยแล้วสั่งให้กลับไป นานๆมาครั้งหนึ่งแต่มาในรูปแห่งวิญญาณ มองร่างไม่ปรากฏเหมือนภพอื่นๆเวลาท่านถามก็ตอบว่าเป็นห่วงท่านมาก ยังไม่ได้ตั้งใจไปเกิดในภพภูมิที่เป็นหลักฐานใดๆทั้งสิ้นทั้งกลัวท่านจะหลงลืมความสัมพันธ์และความปรารถนาที่เคยพาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตจึงต้องมาคอยฟังเรื่องราวอยู่เสมอด้วยความเป็นห่วงและเสียดายท่านก็ได้บอกไปว่าได้ของดความปรารถนานั้นไปแล้ว และได้ตั้งใจปฏิบัติตนให้พ้นจากทุกข์ในชาตินี้ไม่ขอเกิดอีกซึ่งเท่ากับขอเอาทุกภัยที่เคยพบเคยเห็นมากับชาตินั้นๆมาแบกหามต่อไปอีก แม้ไม่ได้ตอบให้ท่านทราบว่าหายห่วง หรือยังห่วงอยู่ในเรื่องนั้นแต่ก็ยังเป็นห่วงคิดถึงท่านตลอดมาไม่ได้หลงลืมจืดจางแต่นานๆมาเยี่ยมท่านหนหนึ่งดังนี้ พอมาถึงระยะนี้องค์ท่านเองนึกเป็นห่วงและสงสารที่เคยรับความทุกข์ยากลำบากในภพชาตินั้นๆมาด้วยกัน ตามที่ท่านพิจารณารู้เห็น จึงนึกวิตกอยากพบเพื่อจะได้ปรับปรุงความเข้าใจและเล่าอะไรที่จำเป็นให้ฟังจะได้หายสงสัยหมดกังวลความผูกพันในความหลัง เพียงนึกวิตกเท่านั้น พอตกกลางคืนยามดึกสงัดคู่บารมีท่านก็มาจริงๆและมาในรูปแห่งวิญญาณตามเดิม ท่านเริ่มถามถึงภพชาติที่กำลังเป็นอยู่ว่าทำไมมีแต่ดวงวิญญาณไม่มีร่างเหมือนภูมิอันเป็นทิพย์ทั่วๆไป เวลานี้เกิดเป็นอะไรจึงได้มาในลักษณะวิญญาณเช่นนี้ ดวงวิญญาณตอบท่านว่านี่เป็นภพย่อยอันละเอียดอีกภพหนึ่ง ในบรรดาภพทั้งหลาย ที่มารออยู่ในภพนี้ก็เพราะความเป็นห่วงดังที่เคยเรียนแล้วนั่นเอง ที่มานี้ก็ทราบว่าท่านอยากให้มาถึงได้มาไม่กล้ามาบ่อยนักเพราะเป็นความกระดากอายอยู่ภายใน ทั้งทั้งที่อยากมาบ่อยที่สุด แม้มาแล้วจะไม่มีความเสียหายอะไรทั้งสองฝ่ายเพราะมิใช่วิสัยจะทำให้เกิดความเสียหายได้ก็ตาม แต่ความรู้สึกอันดั้งเดิม ที่เคยมีต่อกัน หากทำให้เกิดความตะขิดตะขวางใจไม่กล้ามาไปเอง ทั้งท่านก็เคยบอกว่า ไม่ให้มาบ่อยนักแม้ไม่เสียหายก็อาจเป็นอารมณ์เครื่องทำให้เนิ่นช้าแก่การปฏิบัติได้เพราะใจเป็นสิ่งละเอียดอาจรับเอาอารมณ์อันละเอียดมาเป็นอุปสรรคแก่การดำเนินของตนได้ ก็เชื่อว่าอาจเป็นได้ดังที่บอกจึงไม่ได้มาบ่อยนักคืนวันท่านตัดขาดจากภพจากชาติจากญาติมิตรสหายจากสายบารมีผู้หวังพึ่งเป็นพึ่งตายอย่างไม่อาลัยเสียดายเลยนั้นก็ทราบ เพราะเรื่องกระเทือนไปทั่วโลกธาตุต้องทราบกันทุกหนทุกแห่ง แต่แทนที่จะเกิดความชื่นบานหรรษาอนุโมทนาด้วยดังที่เคยมีเคยเป็นมาตั้งแต่ก่อนนั้น เลยกลับเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจด้วยความวิปริตคิดไปต่างๆว่า ท่านไปแบบไม่เหลียวแล แม้คู่บารมีที่เคยทุกข์เคยตะเกียกตะกายถวายความจงรักภักดีในภพน้อยภพใหญ่มาด้วยกันก็ไม่เหลือบมอง ชาติวาสนาของตัวนี้แสนอาภัพก็อยู่ไปตามกรรม มีแต่ลูบคลำทุกข์ไปไม่มีวันปล่อยวางอย่างนี้แลผู้พ้นไปก็ไกลทุกข์แต่ผู้ที่กำลังตกอยู่ในกองทุกข์ก็อดทนไปคิดมากไปเท่าไหร่ก็เหมือนคนไม่มีปัญญาแต่อยากขึ้นไปชมเดือนดาวบนท้องฟ้าสุดท้ายก็กลับมานั่งนอนกอดกับทุกข์ไปตามแบบของคนที่มีกรรมหนาหาทางออกไม่ได้ ผู้อภัพชาติวาสนาที่กำลังดิ้นรนทนทุกข์บนหาความสุขอยู่เวลานี้ ก็คือผู้กำลังใจเสียร้องไห้อยากขึ้นไปชมเดือนดาวบนท้องฟ้าซึ่งแสนน่าทุเรศเอานักหนา น่าเวทนาเหลือประมาณผู้นี้เองจะเป็นผู้อื่นใดที่ไหนกัน ท่านผู้เป็นเสมือนเดือนดาวบนท้องฟ้าส่งแสงสว่างจ้าทั่วสารทิศ จะสถิตอยู่ที่ใดก็ไม่อับเฉาเขลาในธรรม มีแต่ความสว่างไสวไปทุกทิศทุกทางโดยรอบขอบเขตจักรวาล สนุกอยู่ด้วยความสำราญบานใจหากบุญวาสนาของดวงวิญญาณข้าบาทปริจาริกายังพอมีอยู่บ้างไม่ขาดสูญพูนทุกข์ก็ขอท่านได้โปรดเมตตาแผ่กระแสธรรมไปบันดาลพร้อมทั้งดวงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปโปรดประทานพอได้พ้นจากโทษในสงสารบรรลุพระนิพพานตามไปในไม่ช้านี้เถิดจะไม่อดรนทนทุกข์ทรมานจิตใจไปช้านาน ขอคำวิงวอนสัตยาธิฐานนี้จงมีกำลังบันดาลให้เป็นไปดังใจหมายของข้าอย่าเนิ่นนาน ได้โพธิสมภารอย่างใกล้ชิดเร็วพลันเถิดนี่เป็นคำของดวงวิญญาณวิงวอนอธิษฐานหวังโพธิสมภารหมายปองด้วยความละล่ำละลักซึ่งเป็นคำที่น่าสมเพชเวทนาเอานักหนา ท่านพระอาจารย์มั่นท่านได้ตอบเข้าไปว่าเท่าที่นึกวิตกอยากให้มาก็ไม่ได้มุ่งเจตนาให้เกิดความเสียใจดังที่เป็นอยู่เวลานี้ซึ่งเป็นทางที่ผิด สัตว์โลกที่มีอยู่ทั่วโลกธาตุซึ่งมีความหวังดีต่อกันเขามิได้นำเรื่องทำนองนี้มาคิดกัน คำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ในพรหมวิหารก็เคยบำเพ็ญมาไม่ใช่หรือ ดวงวิญญาณตอบว่าเคยบำเพ็ญมาช้านานจึงอดคิดถึงความผูกพันที่เคยบำเพ็ญธรรมทั้งสี่นี้มาด้วยกันไม่ได้เมื่อผู้หนึ่งเอาตัวรอดไปเสียเพียงคนเดียวเช่นนี้ ธรรมดาสัตว์ที่มีกิเลสเช่นวิญญาณนี้จึงอดทนอดกลั้นความเสียใจไม่ได้แล้วก็ได้รับความทุกข์เพราะความสลัดปัดทิ้งไม่เหลียวแลนั้น จนเวลานี้ก็ยังมองไม่เห็นความสว่างสางซาแห่งความทุกข์นั้นลงบ้างเลยท่านพระอาจารย์มั่นท่านได้ตอบบาทปริจาริกานั้นว่าการสร้างความดีมาทั้งมวลทั้งที่สร้างโดยลำพังตนเองทั้งที่ผู้อื่นพาสร้างก็เพื่อแก้ความกังวลขนทุกข์ออกจากตัวไม่ได้สร้างเพื่อความร้อนรนขนทุกข์เข้าใส่ตัวจนต้องได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายไม่ใช่หรือ ดวงวิญญาณตอบว่าใช่ แต่วิสัยของผู้มีกิเลสเมื่อไม่สามารถเลือกทางเดินที่ราบรื่นปลอดภัยได้ ก็จำต้องลูบคลำไปตามประสาโดยไม่ทราบว่าที่ทำไปนั้นถูกหรือผิดจะพาให้ตนเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ส่วนที่เป็นทุกข์ก็รู้อยู่แก่ใจแต่ไม่ทราบจะหาทางออกด้วยวิธีใดก็จำต้องดิ้นรนบ่นทุกข์ไปทำนองดังที่เห็นอยู่เวลานี้ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าต่อไปอีกว่า วิญญาณทำความเหนียวแน่นแม่นมั่น ปรับทุกข์ปรับร้อนกับท่านอย่างเอาจริงเอาจังหาว่าท่านหลบหลีกปลีกตัวไปเสียคนเดียวปราศจากความเมตตาสงสารกับผู้ที่เคยตะเกียกตะกายเสือกคลานผ่านทุกข์มาด้วยกัน ไม่เหลือบมองเพื่ออนุเคราะห์ส่งเสริม พอให้มีทางผ่านพ้นไปด้วยได้ ตอนนี้ท่านพูดเป็นประโยคแทรกในระหว่าง จากนั้น ก็อนุสนธิสืบต่อกับดวงวิญญาณต่อไป ท่านพูดปลอบโยนกับดวงวิญญาณนั้นว่าการรับประทานแม้จะรับประทานอยู่ร่วมวงในภาชนะหรือในโต๊ะเดียวกันก็ยังมีผู้อิ่มก่อนผู้อิ่มหลัง และจะให้อิ่มในขณะเดียวกันย่อมเป็นไปไม่ได้ การบำเพ็ญความดีทั้งหลายแม้จะบำเพ็ญมาด้วยกันดังพระพุทธเจ้ากับพระนางพิมพายโสธราคู่บารมี ก็ยังปรากฏว่าพระองค์ทรงบรรลุถึงแดนพ้นทุกข์ก่อนแล้วเสด็จกลับมาประทานพระโอวาทแก่พระนาง แล้วค่อยสำเร็จในวาระต่อไป เรื่องเช่นนี้ก็ควรนำไปคิดอ่านไตร่ตรองยึดเป็นคติย่อมจะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่เราเองดีกว่าจะมาปรับทุกข์ปรับร้อนแก่ฝ่ายหนึ่งซึ่งกำลังพยายามคิดหาทางช่วยเหลืออยู่อย่างเต็มใจและสาะแสวงหาทางเพื่อช่วยให้หลุดพ้นอย่างเต็มกำลังมิหนำยังถูกหาว่ามีใจจืดจางวางปล่อยไม่เหลียวแลก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ทั้งสองฝ่ายเข้าไปอีกซึ่งเป็นความคิดที่ไม่เหมาะสมเลย ควรเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ตามแบบพระชายาของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นทางให้เกิดความสุขและเป็นแบบฉบับที่ถูกต้องดีงามแก่ผู้อื่นด้วยการวิตกอยากให้มาก็เพื่อจะอนุเคราะห์ไม่ได้เพื่อจะขับไล่ไสส่งการสั่งสอนตลอดมาก็เพื่ออนุเคราะห์ส่งเสริมตามแบบฉบับแห่งธรรมแก่ผู้ควรอนุเคราะห์คำว่าปล่อยปละละเลยไม่เหลียวแลนี้ยังมองไม่เห็นว่าได้ทอดธุระปล่อยวางห่างเหินอย่างไรความคิดและอุบายที่แสดงออกทุกขณะจิตที่คิดเพื่ออนุเคราะห์เป็นจิตที่บริสุทธิ์ด้วยเมตตากรุณาจริงๆเพื่อผล ที่ผู้รับไปปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด ก็รอคอยจะแสดงมุทิตาจิตไปด้วยอยู่เสมอ หากได้ผลเป็นที่พึงพอใจไม่มีข้องแวะที่ไหนแล้วผู้ให้ความอนุเคราะห์ก็เบาใจหายห่วง จิตกับอุเบกขาธรรมก็เข้ากันได้สนิทการที่พาปรารถนาพุทธภูมิก็มุ่งจะพาข้ามโลกสงสารการของดจากพุทธภูมิมาตั้งความปรารถนาเป็นสาวกภูมิ อันเป็นภูมิของผู้สิ้นอาสวะกิเลสก็เป็นความมุ่งหมายเพื่อจะพาสิ้นกิเลสและกองทุกข์ทั้งมวลก้าวเข้าสู่บรมสุขคือพระนิพพานอันเป็นจุดเดียวกัน การพาบำเพ็ญกุศลในชาติต่างๆตลอดมาจนชาติปัจจุบันได้มาบวชบำเพ็ญในพระพุทธศาสนามีสติปัญญาเพียงใดพอติดต่อข่าวสารถึงได้ก็พยายามเสมอมาจนได้มาพบเห็นกันในภพชาตินี้และได้ให้โอวาทสั่งสอนเต็มสติปัญญาตลอดมาถึงปัจจุบันบัดนี้ ล้วนเป็นอุบายวิธีอนุเคราะห์ด้วยความเมตตาสงสารสุดที่จะประมาณอยู่แล้ว ไม่มีขณะจิตใด ที่จะทอดอาลัยหมายปลีกตัวให้พ้นไปแต่ผู้เดียว แต่เป็นขณะจิตที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงสงสารหวังจะฉุดจะลากจะพรากออกจากทุกภพชาติในสงสารให้ถึงพระนิพพานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ความคิดวิปริตไปในทางน้อยเนื้อต่ำใจที่สำคัญว่าทอดทิ้งปล่อยวางไม่เหลียวแลนี้ เป็นความคิดที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสองฝ่ายจึงควรระงับดับมันเสีย อย่าให้มันเกิดขึ้นมาเหยียบย่ำทำลายจิตใจอีกต่อไป ผลคือความทุกข์จะตามมาอีกไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ตลอดกาล และผิดกับความมุ่งหมายของผู้หวังอนุเคราะห์ด้วยใจเมตตาสงสารตลอดมาคำว่าหลุดพ้นไปไม่มีอาลัยอาวรณ์นั้นหลุดพ้นไปไหน และไม่อะไรผู้ใด เพราะขณะนี้กำลังช่วยฉุดช่วยลากช่วยถากช่วยถาง ช่วยอนุเคราะห์กันอยู่อย่างเต็มกำลัง แม้การอบรมสั่งสอนทั้งมวลก็ล้วนออกจากความอาลัยสงสารโดยถ่ายเดียวไม่ใช่หรือ จะหาความอาลัยสงสารจากที่ไหนให้ยิ่งกว่าที่กำลังให้และกำลังได้รับอยู่เวลานี้ การอบรมบ่มนิสัยเพื่อการเชิดชูส่งเสริมตลอดมาก็ได้ถอดออกมาจากดวงใจที่เปี่ยมด้วยความสงสารยิ่งกว่าน้ำในทะเลมหาสมุทร และได้ทุ่มเทลงอย่างไม่อัดไม่อั้นไม่คิดเป็นคิดตายและคิดจะหมดหรือยังเหลืออยู่ในบรรดาธรรมที่มีอยู่ภายในใจ ขอได้เข้าใจตามเจตนาที่หวังอนุเคราะห์อยู่เสมอมา และรับไปเป็นสิริมงคลแก่ตนตามธรรมที่อบรมสั่งสอนมานี้ ผลคือความสุขใจจะเป็นที่ยอมรับอยู่กับตัวผู้เชื่อถือและปฏิบัติตามนับแต่บวชและปฏิบัติธรรมแทบเป็นแทบตาย แม้แต่ขณะจิตหนึ่งที่คิดขึ้นเพื่อเป็นคนใจดำน้ำขุ่นยังไม่เคยปรากฏว่ามีเลย การวิตกคิดถึงอยากให้มาหาก็ไม่ได้หวังเพื่อจะต้มตุ๋นหลอกลวงให้ล่มจมเสียหายแต่หวังอนุเคราะห์อย่างสมใจที่เมตตาสงสารอย่างเดียวเท่านั้น ถ้ายังเป็นที่เชื่อถือไม่ได้อยู่แล้วก็ยากที่จะไปแสวงหาความเชื่อถือที่ไว้วางใจได้จากผู้ใด ที่เห็นว่าดีเยี่ยมและซื่อสัตย์สุจริตยิ่งกว่านี้ ที่ว่าทราบเรื่องสะเทือนโลกธาตุในคืนวันนั้นนั้นเป็นการทราบความสะเทือนแห่งธรรมประเภทหลอกลวงต้มตุ๋นให้โลกล่มจมปรากฏขึ้นหรืออย่างไร จึงไม่แน่ใจและปลงใจที่จะยอมเชื่อถือตามคำอบรมสั่งสอนที่ตั้งใจอนุเคราะห์ด้วยความเมตตา ถ้าเข้าใจว่าธรรมเป็นธรรมแล้วความสะเทือนโลกธาตุนั้นก็ควรนำมาคิดเพื่อปลงจิตปลงใจเชื่อถือและเย็นใจว่าเรายังมีวาสนาบารมีอยู่มาก แม้มาอุบัติในภพชาติที่ลึกลับควรจะสุดวิสัยแล้ว แต่ก็ยังได้รับสิ่งดีชั่วของตัวจากธรรมที่มีผู้เมตตาแสดงให้ฟังได้ไม่เสียการเวลาไปเปล่า นับว่าเป็นโชควาสนาของเราที่เคยสั่งสอนอบรมมาและควรจะภูมิใจในวาสนาของตัวที่มีผู้มาฉุดมาลากมาช่วยพรากจากความมืดมนอนธการพอได้รู้ความผิดพลาดของตัวบ้างไม่มืดบอดจอดจมไปถ่ายเดียวหากคิดอย่างนี้ก็น่าอนุโมทนาสาธุการและพลอยเบาใจหายห่วงไปด้วย ไม่เป็นความคิดที่ให้ทุกข์ผูกมัดรัดตัวจนพากันหาทางออกมิได้ เพราะธรรมกลายเป็นโลกความห่วงใยสงสารกลายเป็นศัตรูคู่ก่อเวร